สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศาลายานครปฐมนะครับมีร้านอาหารอร่อยบรรยากาศดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับชื่อร้านกินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายานะครับอยู่ติดกับถนนศาลายาขาออกเลยแต่ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับที่นี่มีอาหารหลากหลายมีอาหารไทยหลายอย่างนะครับมีส้มตำยำก๋วยเตี๋ยวเครื่องดื่มขนมหวานเบเกอรี่ท่ามกลางบรรยากาศริมบึงน้ำขนาดใหญ่ติดริมทุ่งนาเลยครับร้านสวยใช้ความเป็นธรรมชาติจากไม้ไผ่มาเป็นคอนเซปต์ร้านนะครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุมข้างบนนี้ก็เป็นหอคอยไม้ไผ่เราสามารถนั่งจิบเครื่องดื่มชมวิวรับลมเย็นๆตรงนี้ได้เลยที่นั่งก็จะมีเป็นซุ้มไม้ไผ่รอบๆบึงนะครับให้เราได้นั่งชิลๆเมาท์มอยกับเพื่อนได้ความเป็นส่วนตัวสามารถให้อาหารน้องปลาได้ด้วยนะครับตรงกลางมีสะพานไม้ไผ่เชื่อมยาวไปที่ซุ้มใหญ่ริมทุ่งนาเลยตรงนั้นเนี่ยตอนเย็นจะสวยมากได้ดูวิวพระอาทิตย์ตกบรรยากาศผ่านเลยครับแต่เดี๋ยวต้องมาดูอาหารกันนะฮะจัดเต็มเหมือนเดิมครับเริ่มกันที่เมนูปลาช่อนเกยทุ่งราคาสามร้อยเก้าสิบบาทครับจะคล้ายๆปลาช่อนแปะซะก็คือจะใช้ปลาช่อนทั้งตัวแล้วก็มีน้ำราดสมุนไพรไทยนะครับมีกลิ่นและรสชาติออกไปทางต้มยำน้ำข้นแซ่บๆแล้วก็เอาไปนึ่งรอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะได้ปลาช่อนเกยทุ่งเนื้อปลาเนี่ยจะทำมาให้กินง่ายๆสดดีนะครับแล้วก็รสชาติจะกึ่งๆต้มยำแต่ว่าเข้มข้นกว่าต่อมาเป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟครับร้อนๆมาเลยมันฟูมากเลยนะครับไข่ตุ๋นนุ่มๆเด้งๆที่ top ด้วยกุ้งและปลาหมึกครับเวลากินก็ระวังกันนิดนึงโดยเฉพาะน้องๆหนูๆนะครับมันจะร้อนมากหม้อนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับต่อมาเป็นยำกุ้งฟูราคาสองร้อยห้าสิบบาทปกติเราจะเห็นแต่ปลาดุกฟูใช่ไหมครับกุ้งก็เอามาทำแบบนั้นได้แต่ต้องเอามาผสมกับปลานิดหน่อยเอามาปั่นแล้วก็ทอดเป็นแพกรอบๆแบบปลาดุกฟูได้เหมือนกันความกรอบคือกรอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับกินกับยำมะม่วงรสชาติเปรี้ยวหวานต่อมาเป็นลาบหมูทอดครับราคาสองร้อยยี่สิบบาทในนี้จะมีหมูสับผสมกับเครื่องลาบครับไม่ว่าจะเป็นพริกป่นผักชีข้าวคั่วเอามาปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ทอดหน้าตามันจะเหมือนทอดมันแต่ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นลาบอีสานแซ่บๆเลยครับราคาสองร้อยยี่สิบนะครับต่อมาเป็นเมี่ยงปลาทับทิมราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับปลาทับทิมที่นี่ตัวใหญ่แล้วก็เนื้อเนี่ยหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วนะครับคลุกแป้งนิดหน่อยแล้วก็ทอดเขาทอดได้เหลืองสวยมากๆเลยนะครับหัวกับก้างก็ทอดด้วยเหมือนกันเสิร์ฟมากับชุดผักสมุนไพรแล้วก็เครื่องเมี่ยงน้ำจิ้มมีสองแบบเป็นน้ำจิ้มถั่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเมี่ยงก็ต้องห่อผักสดนะครับใส่เครื่องให้ครบราดน้ำจิ้มตามชอบเลยเป็นเมนูสุขภาพที่กินได้ไม่มีเบื่อเลยครับต่อมาเป็นเมนูสตรีทฟู้ดครับผัดไทยมันดูเหมือนเมนูธรรมดานะแต่ว่าหากินที่อร่อยๆก็ยากเหมือนกันนะครับผัดไทยที่นี่รสชาติดีครับเพราะเขาทำซอสที่มันครบรสมาแล้วครับใช้มะขามกับน้ำตาลให้ความเปรี้ยวหวานแบบผัดไทยโบราณแล้วก็ห่อไข่นะครับมีกุ้งสดสามตัว top ด้านบนจานนี้หนึ่งร้อยเก้าบาทครับผัดไทยที่นี่อร่อยครับรสชาติมันมีเปรี้ยวหวานถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกป่นนิดเดียวกุ้งเผาก็มีนะครับทางร้านจะใช้กุ้งเป็นเอามาเผาเลยนะครับขนาดก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ตัวโลหลายคนที่ชอบกินกุ้งเผาเนี่ยก็จะบอกว่าไซส์นี้แหละกำลังดีเนื้อมันจะไม่เหนียวนะครับเผาแล้วอร่อยได้ความเป็นเนื้อเด้งๆและมันกุ้งหอมๆด้วยก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับเราสั่งครึ่งโลนะฮะจานนี้สาม ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีข้าวผัดทะเลจานยักษ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมาดูในส่วนของส้มตำกันบ้างครับจานนี้เรียกว่าตำเจ้าสมุทรชมทุ่งครับเป็นตำทะเลมีทั้งกุ้งปูม้าสดแซลมอนเป็นส้มตำปลาร้าแซ่บๆรสจัดนะครับเสิร์ฟมาในจานที่ล้อมรอบด้วยเครื่องเคียงนะครับมีแคบหมูหมูยอปลากรอบจานนี้สามร้อยยี่สิบนะครับต่อมาเป็นตำเตี๋ยวชมทุ่งเป็นการ mix ระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำใช้เส้นเล็กนะครับมีผักบุ้งลวกหมูลวกตำคลุกเคล้ากับน้ำส้มตำปลาร้าครับเสิร์ฟมากับแคบหมูรสชาติแซ่บถึงใจมากเส้นเล็กเหนียวนุ่มดีนะครับเวลามันเจอกับน้ำปลาร้าส้มตำแล้วมันไปด้วยกันได้ดีมากๆนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทเมนูยำวันนี้เราสั่งเป็นยำเหลาทะเลนะครับมีกุ้งหมึกปูน้ำยำเป็นน้ำยำปลาร้าก็แซ่บไม่แพ้ส้มตำเลยก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็จะมีแบบชามเล็กนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวก็ได้นะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นซีฟู้ดแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นชุดแบบนี้ก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณที่จะมีทั้งลูกชิ้นหมูนุ่มหมูเด้งหมูสับหมูแดงนะครับมีกากหมูมีเส้นแล้วก็ผักต่างๆแยกมาให้มีหม้อน้ำซุปต้มยำที่เขาปรุงมาแล้วครับอยากกินอะไรยังไงก็จัดการเอาเองได้เลยชุดนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทในส่วนของเครื่องดื่มขนมหวานก็มีหลากหลายเมนูนะครับฮันนี่โทสต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับสายหวานเห็นแล้วต้องตาลุกวาวแน่นอนมีขนมปังย่างไอติมกะทิกล้วยหอมนะครับแล้วก็น้ำผึ้งแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ไฮไลท์เลยนะน้ำแข็งใสภูเขาไฟครับผมว่าอยู่ทำไมนานจังก็เข้าใจแล้วครับว่ากว่าจะทำให้มันสูงขนาดนี้ได้คงยากน่าดูแต่นี่คือสูงชันมากนะครับคำถามคือกินยังไงก่อนแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือเดินมาเสิร์ฟยังไงไม่ให้มันล้มนะครับแต่ว่ามันสวยมากนะน่าถ่ายรูปมากๆเลยชุดนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับบรรยากาศยิ่งช่วงเย็นๆยิ่งดีมากเลยครับมีดนตรีสดเพราะๆให้ฟังด้วยฟังเพลงไปดูพระอาทิตย์ตกไปเพลินมากๆครับใครอยู่แถวนี้อยากหาร้านอาหารอร่อยบรรยากาศดีลองมาที่นี่นะครับกินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายานครปฐมครับเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึง สี่ทุ่มพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ